วันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ OPPO A92 กันครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่โปรแกรมไม่รองรับนะครับจำเป็นต้องได้ปลดมือ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำยังไง โอเคขั้นแรกเชื่อมเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น OPPO A92 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าตั้งค่าของตัวเครื่องด้วยโหมดคนพิการนะเนี่ยแตะเข้ารูปคนตรงนี้ จากนั้นแตะเปิดค้นหาโหมด TalkBack นะครับ ลองไล่เปิดดูครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับตัวกลาง พอเปิดได้แบบนี้นะครับ ให้วาดตัว L กลับด้านแบบนี้ แล้วกดเลือกโหมดใช้เสียงนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป โหมดคนพิการเนี่ย เวลาที่เราจะเลือกเนี่ยต้องดับเบิลคลิกเลือกนะครับ พอเลือกปุ๊บโหมดใช้เสียงให้พูดคำว่า Open Setting นะ จากนั้นจะเห็นว่าเด้งเข้าตั้งค่าของตัวเครื่องได้ง่ายเลย ทีนี้นะครับเราจะปิด TalkBack ก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการทำนะ ลองกดเพิ่มเสียงลดเสียงปรากฏว่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนหาปิดในตั้งค่าเอาเวลาเลื่อนต้องใช้ 2 นิ้ววางที่หน้าจอนะครับ ถ้าเลื่อนนิ้วเดียวไม่ไปนะ กดเข้าโหมดหาคำว่า TalkBack นะครับ ตามนี้เลย โอเค ปิดการทำงานของ TalkBack ก่อน ตอนนี้เราปิดการทำงานของโหมดคนพิการได้เรียบร้อยนะครับ โอเค หลังปิด TalkBack เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากลับมาที่หน้าตั้งค่าหน้าแรกนะ Setting หน้าแรก ให้เรากดเข้าที่ Home Screen and Lock Screen ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไป โอเค จากนั้นกดตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามือถือเด้งเข้าเหมือนกับเราเข้าใช้งานได้เลย แต่ทีนี้เป็นการจำลองนะครับ ยังใช้งานจริงไม่ได้นะ ถ้าเรารีสตาร์ทเครื่องเครื่องจะกลับมาติดเหมือนเดิม ดังนั้นวิธีการแก้ต่อทำยังไง เราจะใช้วิธีการโคลนมือถือนะครับ โดยการส่งแอปจากอีกเครื่องหนึ่งเข้าเครื่องนี้นะครับ เปิดตัวแอป Clone Phone ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกตัวนี้ให้เป็นเครื่องใหม่ เลือกเป็นเครื่องใหม่นะครับ จากนั้นตัวแอปมันให้เราเปิดอะไรก็เปิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็เปิดยอมรับทั้งหมดเลย จากนั้นมันจะสร้าง QR code ขึ้นมา ต่อมาเราต้องมีมือถือเครื่องนึงนะครับ ในมือถือนี้ให้ไปโหลด Clone Phone Oppo มานะครับ ถ้าไม่มีใน Play Store หรือเข้า Play Store ไม่ได้นะครับ ก็โหลดจากแอป Gallery ก็ได้นะ ในแอป Gallery ก็มีนะครับ พิมพ์ค้นหา Clone Phone Oppo นะครับ ดูหน้าตาแอปนะครับ มันจะต้องเหมือนกันนะ เพราะว่าแอปโคลนเนี่ยมันเยอะมากนะ เราเลือกให้มันเป็นของ Oppo นะครับ Clone Phone Oppo พิมพ์ลงไปเลยโอเค เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวบนสุดนะครับ โอเค เราก็ทำการสั่งติดตั้งเลยทีนี้ใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็ต้องรอให้แอปมันโหลดจนเสร็จก่อน ติดตั้งจนเสร็จก่อน ทีนี้หลังจากติดตั้งแอปตัวนี้เสร็จเราจะไปทำการโหลดแอปตัวหนึ่งมาช่วยนะครับ เดี๋ยวดูให้จบนะ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline เป็นช่องที่ให้ความรู้แนะนำการแก้ปัญหาเกี่ยวกับพวกมือถือนะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้รอให้แอปมันโหลดจนเสร็จก่อน ถ้าผมจะติดตั้งไว้เลย บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าแอปมายังไงเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องได้โหลดให้ดูตรงนี้เลยนะครับ หรืออาจจะโหลดจาก Play Store ก็ได้นะครับ ดูชื่อแอปแล้วก็โหลดจาก Play Store เลย โอเค รอสักครู่ทีนี้ ตอนนี้ Oppo รุ่นใหม่ๆ จะใช้วิธีเหมือนกันนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะ สำหรับมือถือ Oppo รุ่นอื่นนะครับ การปลดแต่ละรุ่นถ้าเป็นรุ่นเก่ามากอาจจะไม่เหมือนนะ แต่ถ้ารุ่นใหม่จะเหมือนแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าการปลดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโหมดความปลอดภัยด้วยนะ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วกดเปิดเลยครับทีนี้ โอเค ก็ยอมรับข้อตกลงทั้งหมดนะ ที่เขาเด้งขึ้นมานะครับ อนุญาตทั้งหมดเลย เพื่อให้ตัวแอปทำงานได้ โอเค แล้วก็กดเปิดทุกตัวนะครับ เปิดการอนุญาต เปิดการทำงานทั้งหมด ส่วนใหญ่มันจะให้เราเกี่ยวกับอนุญาตเกี่ยวกับพวกบลูทูธ ความจำภายในเครื่องนะ พวก Wi-Fi อะไรพวกเนี้ยนะครับ ตามที่เห็นเลย เนี่ย มันเด้งตัวไหนต้องอนุญาตทั้งหมด จากนั้นจะมีตัวสแกนโผล่ขึ้นมา ยกสแกนเลยครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัวมือถือที่เราสแกนเมื่อสักครู่เนี้ย มันจะทำการโชว์ข้อมูลทั้งหมดในเครื่อง ให้เราทำการเลือกเอาเฉพาะตัวแอปที่เราจะทำการส่งไปนะ สักครู่นะครับ เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกหลายตัวเห็นไหม เราเลือกเอาเฉพาะแอปนะครับ เราจะส่งไปแอปหนึ่งนะ แต่ตัวเนี้ยมันยังไม่มี เดี๋ยวเราจะไปทำการโหลดก่อน เดี๋ยวกดออกมาก่อนนะครับ ไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google โอเค กดเข้าที่ Google เลยครับ จากนั้นกดค้นหานะครับ MAN 20212 แบบนี้นะครับ เป็น Blogspot ที่ทำไว้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวค้นหาอีกรอบหนึ่งเหมือนเน็ตไม่วิ่งสักครู่นะครับ โอเค พอดีมันไปตั้งค่าส่งข้อมูลไว้ไม่ได้เปลี่ยนเน็ตนะครับ ทีนี้พอเข้า Blogspot ได้นะครับ ให้เรามองค้นหา bypass FRP นะครับ เราจะโหลดแอปตัวนั้นมาช่วย สักครู่นะครับเนี่ยกดโหลดเข้าไป FRP bypass APK ตัวนี้แหละนะครับ ก็ทำการโหลดเลยครับ มันจะเด้งให้หาที่บันทึกเราก็กดบันทึกนะครับ โหลดเสร็จก็ทำการกดติดตั้งเลย โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรากลับไปที่โฟนโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยตัวนี้ เลือกเป็นเครื่องเก่านะ จากนั้นสแกนใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ตัวนั้นเป็นเครื่องใหม่ สแกนเสร็จเรียบร้อยตัวมือถือก็จะทำการ สแกนข้อมูลขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็เลือกเอาเฉพาะแอปนะครับ แล้วแตะเข้าไปให้เราเลือกแอปที่เราติดตั้งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม เนี่ยครับติ๊กออกทั้งหมดก่อนแล้วค่อยติ๊กเอาตัวนี้ จากนั้นกดโคลนเลยครับโคลนโทรศัพท์ทีนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับพอโคลนเสร็จปุ๊บมันจะเด้งแบบเนี้ย เราก็ทำการกดตกลงเลย จะเห็นว่าโทรศัพท์เด้งเข้าสู่การตั้งค่าทีนี้ ตัวเครื่องที่เรา กำลังปลดอยู่เด้งเข้าสู่หน้าการใช้งาน ตอนนี้เราสามารถสั่งรีเซ็ตคืนค่าโรงงานได้โดยการเปิด OEM นะครับ ไปที่ตั้งค่าเลื่อนลงมาล่างสุดเลย About Phone นะครับดูข้อมูลของตัวเครื่อง เราจะเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ดูเข้าตัวนี้นะครับเคาะย้ำเลย Build Number จากนั้นกดย้อนกลับดูตั้งค่าหน้าแรกนะครับ มันจะมีคำว่า Developer Option นะ สักครู่นะครับเนี่ยครับตัวนี้แตะเข้าไป จากนั้นทำการเปิด OEM นะครับเปิด OEM พอเปิดได้เสร็จเรียบร้อยสั่งรีเซ็ตคืนค่าโรงงานครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะรีเซ็ตคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ก็ทำการ Erase all data เลย ปั๊บเข้าไป โอเคตัวมือถือก็จะทำการรีเซ็ตของการตั้งค่าของตัวเครื่องข้อมูลทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่หลังจากทำตัวนี้เสร็จเราจะสามารถตั้งค่าเครื่องได้ปกติเลยทีนี้ ตอนมือถือเครื่องนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ เดี๋ยวรอมือถือเครื่องนี้บูตขึ้นมาทีนี้ โอเค ตอนนี้เราตัดมานะครับ เพราะว่ามันบูตนานเนาะ เพราะว่าการล้างเครื่องก็ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาที ตอนนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับทีนี้ ก็เหมือนเครื่องปกติเลยครับ เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลย ก็ทำการกดไปเรื่อยๆ Wi-Fi ข้ามได้เลยนะครับ จะเห็นว่าข้ามได้เลย ตัวนี้ก็ยอมรับข้อตกลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เมลเดิมละ เราตัวไหนข้ามได้ข้ามไปเลยครับ จะไปได้อย่างรวดเร็ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าการใช้งานได้ปกติแล้ว โอเค เห็นไหมตอนนี้เราก็ใช้งานเครื่องได้ปกตินะครับ เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลย เมลเดิมกับรหัสเดิมที่เคยติดอยู่ก็ถูกลบไปเรียบร้อยนะครับ